ต้องมานั่ง กรดสมัยก่อนก็รั่วหมดเลย ก็อยู่กันยังลำบาก เหม็นก็เหม็น อึดอัดมากเลยอยากจะกลับวัด จีวร ก็เลยคิดถึงในเรื่องของธรรมชาตินี่แหละ ว่าเอ๊ะ ก็ชีวิตของเราเราก็มาจากดงจากป่าแท้ๆ แต่พอมาบวชเข้ามาหน่อยนะ ก็ติดอะไรมาได้ เพราะงั้น หนักเข้าหนักเข้ามันก็เลยไม่ติด ก็ฝึก ก็ให้เข้าใจเรื่องธรรมชาติ ของ ร่างกายของเราก็เป็นส่วนหนึ่งธรรมชาติ ฉะนั้นต้องฝึกให้อยู่กับธรรมชาติให้ได้ ใช้ได้เครื่องปรับอากาศถ้ามันมีต่างๆเนี่ย แต่ถ้าไม่มีก็อยู่ได้อะไรเงี้ย ฝึกอย่างนั้นนะ แล้วก็ต้องไม่ติดที่อยู่เนี่ย เชื่อไหมว่า พออยู่ ใกล้เสียชีวิตเนี่ย ไม่ได้เสียชีวิตในบ้านที่เรารักหรอก นั่นแหละเป็นนอนอยู่ในเตียงคนไข้ใกล้เสียชีวิตกันทั้งนั้น แล้วก็เราก็ถูกจำกัด ให้น้อยลงนะเข้านะเข้าเราไปไหนก็ไม่ได้ นั้นชีวิตต้องฝึกจริงๆ ต้องฝึก และต้องไม่ติดที่อยู่ ไปอยู่ต้องขวนขวาย ตรงไหนมันทำประโยชน์ได้ทำ ที่ตรงนี้ก็เหมือนกันเนี่ย ก็ปรารถนาให้ ญาติมิตรทั้งหลายเนี่ยทำประโยชน์กัน เราเกิดมาชั่วคราว เดี๋ยวเราก็จาก ที่ตรงนี้ ก็ทำยังไงให้ที่ตรงนี้มันก่อประโยชน์ให้มากที่สุด แล้วก็ ใครที่สืบทอดไปก็ดูแลกัน เอาทำประโยชน์ให้ได้ วัตถุประสงค์ก็คืออย่างนั้น แต่ทุกวันนี้เรา พอมาติดสิ่งเสพ ก็เลยไม่มีกายภาวนาใช่ไหม มันจะมีคำว่ากายภาวนา ศีลภาวนา จิตภาวนา และปัญญาภาวนา ไอ้ภาวนาสี่ กายภาวนาก็คือความเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะ ในการที่เสพปัจจัยข้างนอก ดูแลสุขภาพร่างกายยังไง แล้วก็ไม่ให้ตัว ตัณหามานะทิฏฐิมันมากุ้มลุมยังไงเป็นต้น ฉะนั้นต้องขวนขวายในการเจริญกุศลกัน ก็ถ้าไม่ขวนขวาย ถ้าไม่รีบเร่งบำเพ็ญประโยชน์โอกาสมันก็จะหมด นั้นพวกเราจึงต้องขวนขวายในการบำเพ็ญ ประโยชน์อย่างมาก โดยไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อย ไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อยเพราะว่า และต้องมั่นคงต้องตั้งมั่นในการเจริญกุศล ก็ไม่ท้อ แล้วก็ทำจิตใจให้เบิกบานให้มั่นคง นี่เป็นไปลักษณะแบบนี้ ก็ฝึกต่อนะหนูกล้วยฝึกต่อ มันอาจจะ กลัวนั้นบ้างกลัวนี้บ้างเป็นเรื่องปกตินั่นแหละ อยู่จนรู้สึกว่าใช้ชีวิตเป็นอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ เป็นประสบการณ์ชีวิตเลยหนูก็บันทึกไว้ อ๋อมันกลัวแบบนี้นะเวลามาอยู่ในที่ต่างๆนะ กลัวคนกลัวลมกลัวผีอะไรก็ไม่รู้มันปรุงแต่งไปเรื่อยเลย แต่ในที่สุดจริงๆเราก็ อยู่เหนือมันได้ ถ้าเราหยุดปรุงแต่งในทางที่ไม่ดีแล้วก็นึกถึงว่า จริงๆอะไรมันน่ากลัวเลย อะไรมันน่ากลัว ก็เข้าใจความจริงของชีวิตให้จบเสียก็ อยู่ตรงไหนได้หมดเลยตอนนี้ เคยรู้ไหมว่าคนบางคนเกิดมาเนี่ย มีความกลัวมากมันมาจากอะไร มันมาจากโทสะ และทำไมถึงกลัว คนที่ทำกรรมเบียดเบียนมามากทำปาณาติบาตมามาก บุคคลเหล่านี้จะเป็นคนขี้กลัว คนที่ทำอทินนาทานทำกาเมสุมิจฉาจารเป็นต้นเหล่านี้ กรรมที่มีอกุศลกรรมบทเบียดเบียนจะกลัว แต่ถ้าเราไม่ทำอกุศลกรรมบทเลย ก็ไม่มีใครมาฆ่าเรามาเบียดเบียนเรา ไม่มีใครมาลักของเรา ไม่มีใครมาแย่งชิงของรักของหวง ไม่มีใครมาโกหก และไม่มีใครมาทำให้เราต้องหวาดระแวง เอาแล้วตอนนี้เราเป็นผู้มีศีลไม่ใช่หรือ นั้นเมื่อเรามีศีลมีกัลยาณธรรม อย่างพระโพธิสัตว์ทั้งหลายท่านจึงไม่กลัว เหตุผลที่ไม่กลัวท่านชำระกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมให้สะอาดบริสุทธิ์หมดจด เมื่อสะอาดแล้วเลยเป็นคนไม่หวาดระแวงในที่ทุกสถานเนาะ ให้นึกอย่างนั้น จำได้ไหมตอนที่ท่านเป็น วิทูลบัณฑิต ถูกกบิลยักษ์จับ เอาหัวห้อยลงหน้าผา ท่านก็ไม่สะทกสะท้านหวั่นไหว กบิลยักษ์ถามบอกว่าทำไมท่านไม่กลัวบอกว่า เราไม่ได้ประกอบอกุศลกรรมบท เราเป็นคนกตัญญูกตเวที เราจึงไม่กลัว เราไม่กลัวปรโลก อย่างพวกเราเนี่ยอย่างญาติทั้งหลายเนี่ย โยมแม่เป็นต้นเนี่ยไม่ต้องไปกลัวปรโลกแล้ว กลัวทำไมล่ะบำเพ็ญทานศีลขนาดนี้ ไปปรโลกก็ได้ดีกว่าเดิมใช่ไหม คนที่กลัวโลกหน้าก็คือคนไม่ได้บำเพ็ญกุศล กรรมบทเขาไว้ ไม่ได้สมาทานสิกขาบทไว้ บุคคลเหล่านี้ก็ต้องกลัว เพราะกลัวว่าไปแล้วตนเองจะตกต่ำ ฉะนั้นพวกเราไม่ต้องกลัวหรอก แล้วก็ไม่ต้องกลัวอันตรายแต่ไหนๆแต่ไม่ใช่ประมาท แล้วก็ป้องกันตัวเองเต็มที่นั่นแหละแต่ไม่กลัวไม่หวาดระแวง เมื่อเราทำการไม่ประมาทแล้วเนี่ย ถ้าสถานการณ์มันเกินที่ เราจะคาดเดาได้มันเกิดขึ้นเราก็ไม่หวั่นไหว วันก่อนยังพูดเรื่องขันติบารมีอยู่เลยใช่ไหม เอ๊ะแสดงว่าเราตัดคลิป เผยแผ่ธรรมะเนี่ยมันตัดแต่ข้างนอก ธรรมะมันไม่เข้าสู่ข้างใน ใจเราก็เลยว้าวุ่นวุ่นวายใช่ไหม ฉะนั้นต้องดึงธรรมะมาไว้ในตน เมื่อดึงธรรมะไว้ในตน แล้วก็ให้มันเกิดขึ้นจริงๆเป็นพระก็ดีเป็นเณรก็ดีเป็นโยมก็ดีต้องอย่าแค่ไปแค่กิจกรรม อย่างเช่นเราทำกิจกรรมจะมอบเตียงกันเงี้ยแก่คนไข้อย่างเงี้ย มันไปมอบแต่ข้างนอกเนี่ยมันไม่เข้าข้างใน แล้วเมื่อไหร่มันจะได้กุศลเนี่ยแต่กุศลมันมาจากข้างในเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ข้างนอก ใจมันต้องปลาบปลื้มมันต้องเบิกบานมันต้องร่าเริงมันต้องชาญฉลาดในการบำเพ็ญกุศล บางทีนั่งรถมาเนี่ยมองไปที่แต่ละคนว้าวุ่นหมดเลยจิตแต่ละคนว้าวุ่นไม่ฟุ้งซ่านก็หลับอย่างเงี้ยนะ มันต้อง พลังของสติสัมปชัญญะมันต้องเกิดสิ นอนในที่อยู่อย่างเงี้ย ว้าวุ่นไปหมดเลยเงี้ย กุศลไม่เกิดเลย อยากให้พวกเราทั้งหลายหันกลับมาฝึกจิตตนเองให้เป็นกุศลด้วย มันทำมาเยอะมากนะแจกทานอะไรกันเนี่ย มันวิ่งข้างนอกจนเครียดหมดเลย แล้วทำไมเป็นแบบนั้นเนี่ย ถ้ากุศลเป็นแบบนี้ก็ไม่ต้องไปทำไม่ต่างอะไรกับทำนาทำไร่ มันต้องให้เข้าข้างใน มันต้องสุขในสิ มันได้ให้ ไอ้ตัวกิเลสสกปรกมันต้องหลุดใช่ไหมล่ะ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมมันต้องสะอาด แล้วก็มันต้องได้ปราโมทย์ได้ปีติได้ปัสสัทธิได้สุขได้สมาธิเราท่องกันอย่างเงี้ย แต่มันเลยกลายเป็น ได้ข้างนอกหมด ข้างในต้องได้ด้วย ฉะนั้นเวลาเจริญกุศลกันต้องกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของเราต้อง เป็นอนวัชชะคือไม่มีโทษด้วย มันสุขเกิดแต่การมีทรัพย์ มันก็สุขนะได้ทรัพย์มาด้วยความหมั่น ได้ด้วยความสุจริตหามาได้เนี่ย สุขเกิดแต่การจ่ายทรัพย์มันก็มีสุข พอเราได้มีทรัพย์แล้วก็จ่ายสละแบ่งปัน สุขเกิดแต่การไม่เป็นหนี้มันก็สุขเป็นไปตามลำดับ เราไม่ได้ เป็นหนี้ใครฉ้อโกงใคร สุดท้ายสุขที่มันลึกไปกว่านั้นก็คือ สุขแต่การประพฤติกรรมที่ไร้โทษ และพวกเราสมาทานศีลเนี่ย เขาเรียกประพฤติกรรมที่ไร้โทษกายกรรมที่ไม่มีโทษวจีกรรมที่ไม่มีโทษ และมโนกรรมที่ไม่มีโทษฉะนั้นมันต้องได้ความสุขตัวนี้แหละ ถ้าเราหาทรัพย์มา สละทรัพย์ แล้วเรากลับไม่ได้ความสุขข้างใน มันก็กลายเป็นสุขนอก สุขนอกสุขอนาคตเนี่ยมันเสียหาย มันเป็นสุขจากเสพ มันไม่ได้สุขจากกุศล ฉะนั้นมันต้องสุขจากกุศลจริงๆนะ มันต้องได้กุศล ได้กายวาจาใจที่สะอาดจริงๆถ้ามัวแต่วิ่งข้างนอกอยู่ใจมันว้าวุ่นหมดเลยคิดโน้นคิดนี้ไม่หยุด เพลียก็หลับไปอะไรเงี้ย มันดีไหมมันดีข้างนอก นะครับเขาก็ พอเหนื่อยเปล่าแล้วก็จะเครียด ถึงเวลานอนในเตียงคนไข้ใกล้เสียชีวิต เราก็กลายเป็นคนว้าเหว หาที่พึ่งไม่ได้พระเคยเป็นมาแล้ว ตอนป่วยใหม่ๆมันสุขนอกมาซะเยอะหมด มันไม่ได้สุขในมันสุขอนาคตมัววิ่งแต่ข้างนอก โอ้ยข้างนอกนี่ทำเต็มที่เลย แต่ที่ไหนได้ ตนเองไม่เข้าถึงความสุขที่แท้จริง ฉะนั้นมันต้องทำได้ข้างในก็ต้องได้ด้วย ไม่ใช่ได้แต่ข้างนอกอย่างเดียวก็ว้าเหววุ่นวายฟุ้งซ่านหมดเลยท่านี้ ฉะนั้นตรงนี้ให้ได้กุศลแบบนั้นก็ตั้งใจรับพรกัน สัพพโรคาวินิมุตโตสัพพสันตาปวัต
จิโตสัพ
ภเวรมติกันโตนิ
พุทโธ
จตุวังบวสาภิติโยวิวัต
ตุสัพ
พระโรโควินาสตุมาเตภวัตวัน
ตรายโย
สุขีทีคายุโกบวะอภิวา
ธนสี
เรสนิจังวุธาปจายโน
จตารโอธรรมา
วัฏันติอายุวันโนสุขัง พระลังหันธรรมยังตังกนิปัจเวคณาปาทังพนามาเส ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ
เนวะ
ทวายนามาทายนามันดนายนาวิภูสนายา
ยาวะเทวะอิมาส
กายสถิติยายาปนายวิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุกหายา
อิติปุรา
นันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนอุปาเทสามิ
ยาตรา
จะเมภวิสติอนวัจตาจะภาสุวิหารโรจาติ อันนี้มนต์ฉัน ส่วนในใจก็อุทิศส่วนกุศลใครอุทิศส่วนกุศลมันนะน้อมบุญทั้งหลายเนี่ย อุทิศให้กับสัตว์ทั้งหลายนะ ขอญาติทั้งหลาย จงมีสุขขออนุโมทนาส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำในครั้งนี้ ขอท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีความสุขไม่มีเวรอยู่เป็นสุขทุกเมื่อจนถึงบทอันเกษมกล่าวคือพระนิพพาน ความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิดอนุโมทนา